อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้หลังจากที่ฝนตก ช่วงนี้ฝนตก เยอะหน่อย และเช้าเนี้ย มีแดดแล้ว มื้อเช้าก็ต้องมาทำกับข้าว กินกัน เอาเป็นว่าวันนี้ผมผมไม่ได้ทำกับข้าวนะครับ แต่ว่าผมจะทำข้าวผัด เพราะว่ามีของเหลือๆ แล้วก็มี มีข้าวสวยเหลืออยู่หน่อยหนึ่งแช่ตู้เย็นไว้นะครับ เอาเลยนะครับ เริ่มเลยก็ใส่ น้ำมันหมูนะฮะที่เจียวเองนะครับ มีกากหมูด้วย จำนวนสองช้อน เป็นข้าวผัดธรรมดาธรรมดานะครับ ไม่มี สูตรพิเศษอะไรหรอก เป็นเมนูที่เอาไว้ <laughs> เคลียร์ตู้เย็นนะครับ เชื่อว่านะครับ เมนู เคลียร์ตู้เย็นเนี่ย เป็นอาหารฟิวชั่นที่จะได้ กินอาหารแปลกๆ <laughs> เท่าที่วัตถุดิบ ในตู้ยังเหลือนะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่หอมเจียวนะฮะ หอมซอย บางคนจะใส่กระเทียมก็ไม่ผิดนะครับ ใช้ได้เหมือนกัน อืม หอม ทีนี้พอเจียวจน หอมซอยมันสุกแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปของผมก็คือ ใส่ไข่ อันนี้เป็นไข่ไก่นะครับ หนึ่งฟอง ตีไข่นะฮะ รอไข่เซ็ตตัวนิดนึงนะครับ พอไข่เซ็ตตัวเสร็จแล้วก็ โปะรวมกันเลยครับ แล้วทีนี้ก็คือขั้นตอนของการใส่ข้าวเย็น โอ้ ข้าวผัดมันมีหลายสูตรนะครับ แต่วันนี้สิ่งที่ผมจะทำคือ เอ่อเป็นสูตรที่ผม ชอบทำกินเองนะครับ ผมผมจะใส่ซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อให้ เม็ดข้าวมีสีสัน โอ้โห สีจัดจ้านมาก <laughs> กระทะไฟฟ้าเวลา เราทำปรุงอาหารนะครับ แผงทางความร้อนมันจะมีจำกัด ก็เลยต้องค่อยๆขูดกระทะไป ทีนี้ถึงเวลาการปรุงนะครับ การปรุงผมง่ายมาก ผมปรุงรสนิดเดียวนะครับ เพราะว่านี่ทำ จานไม่ใหญ่ หนึ่งผงปรุงรสนะครับ สองน้ำตาลทรายก็ นิดนึงนะครับ ตัดความเค็ม แล้วก็สามก็คือ พริกไทย ไล่ทิพย์ ตอนนี้ผมปิดไฟนะครับ เบาไฟอยู่ แล้วก็อันดับที่สี่ แม็กกี้ นิดนึงนะครับ นิดนึง เปิดไฟ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ถ้าอยู่ที่บ้านนะฮะ เคาะกระทะแบบเนี้ย แม่ ดุน่าดูนะฮะ แม่บอกอย่าไปเคาะ เขาใช้การขูดเอาอย่างนี้ฮะ แต่ผมคิดว่า เคาะก็ไม่ ไม่ผิดอะไรหรอก แต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะดูหนวกหูชาวบ้านมั้ง ติดนิสัยแล้วฮะ <laughs> แก้ไม่ได้แล้ว แต่ว่าจะไม่ทำต่อหน้าแม่ไงครับ บางทีก็เผลอ ผักที่ใช้เป็นผักคะน้าครับ ใส่คะน้าลงไปนิดนึง เห็นไหมครับ ผัดจนคะน้าสุกก็ ใช้ได้แล้ว ข้าวที่เอามาทำข้าวผัดเนี่ย จริงๆน่าจะเป็น เอ่อข้าวเสาไห้นะครับ ที่ เย็นๆแล้วอ่ะ แต่สิ่งที่ผมใช้นี่คือเป็นข้าวหอมมะลิ ที่กินเหลือแล้วแช่ตู้เย็นไว้ เม็ดมันอาจจะไม่สวยนะครับ เพราะว่ามันเป็นข้าวที่นุ่มหน่อย แต่ยังไงก็ต้องกินมันอ่ะ <laughs> พูดถึงแม่ว่าไม่อยากเคาะกระทะไม่ทีนี้ไม่กล้าเคาะเลย <laughs> อ่าแล้วชิม อืม หอมซีอิ๊ว ความเค็มพอแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวกินกับ อ่าพริกน้ำปลา วันนี้ ไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์อะไรหรอกครับ เคาะอีกแล้ว <laughs> อดไม่ได้ โอเคครับ พอแล้วฮะ รสชาติโอเค ปิดไฟ จัดจาน หิว อื้อหือ ผมทำนี่เป็นเป็น สไตล์ที่ผมชอบทำนะครับ เป็น ไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์อะไรมาก แต่ถ้าเกิดเป็นข้าวผัดทะเล ไม่ทำแบบนี้นะครับ ไม่ต้องใส่ซีอิ๊วดำนะครับ ข้าวผัดกุ้งข้าวผัดทะเลไม่ได้ทำแบบนี้นะฮะทำอีกสไตล์หนึ่ง แต่นี่เป็น ข้าวผัดบ้านนา <laughs> เมนูเคลียร์ตู้เย็น ไม่อยากทิ้งของฮะ ซื้อมาก็ต้องใช้ให้คุ้ม อ่า เอาละครับ ทีนี้ก็ได้แล้ว สำหรับข้าวเย็นที่เหลือ นะครับ ถ้าเกิดมีข้าวเย็นที่กินไม่หมดก็แช่ตู้เย็นไว้นะครับ แล้วก็ค่อย มาทำข้าวผัดกิน ข้าวผัดในรูปแบบที่คุณชอบนะครับ เอาละครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ เดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อน <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ